หนังจีนที่ทำให้เฮียเนี่ยชอบประวัติศาสตร์มากๆนะครับเอาเรื่องแรกทุกคนรู้จักนะซูสีไทเฮาเราก็ดูแล้วโอ้โหแต่ก่อนจีนยิ่งใหญ่อย่างนี้เลยอีกเรื่องหนึ่งมังกรหยกดูจนจบพี่สาวพูดว่าเรื่องนี้เจงกิสข่านมีตัวจริงอ้าวแสดงว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ทำไมประวัติศาสตร์สนุกหรือแม้กระทั่งเฮียในอยู่โรงเรียนแคทอลิกนะครับแล้วก็จะได้ดูหนังที่เปิดฉายบ่อยมากนั่นก็คือพระเยซูแห่งนาซาเรตยุคโรมันก็ประวัติศาสตร์สนุกอีก
อ่า
แสดงว่าประวัติศาสตร์สนุกแต่เวลาเราเรียนในห้องทำไมเรารู้สึกเราง่วง
เออ
ก็ตั้งคำถามเรียนไปทำไมเรียนแค่จำ
อืม
มันก็คงไม่ใช่โตขึ้นมาที่งงกว่าครับเราก็ไปเรียนประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะ
ค่ะ
ทำไมเด็กอังกฤษที่เขาเรียนสายวิทยาศาสตร์ตอนที่เขาเรียนตอนม.ปลายเขาเรียก A level เนาะเด็กคนหนึ่งจะเลือก3วิชาแค่นั้นบางคนเรียนวิทยาศาสตร์ถามว่า A level เรียนอะไรเรียนประวัติศาสตร์ทำไมคุณไม่เรียนชีววิทยาฟิสิกส์แล้วเคมีประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องมนุษย์ไงวิทย์ไม่เข้าใจไปเจอคนเกาหลีรู้ใช่ไหมเกาหลีเขาสอบซูหนึ่งเนาะหนึ่งในวิชาบังคับซูหนึ่งคือประวัติศาสตร์เกาหลีทั้งประเทศเขามองแต่อนาคตแต่ทำไมเขาต้องมองกระจกหลังตลอดเวลาที่เขาขับรถ
เออ ค่ะ อ่า เอออ่า
ขับรถเรามองไปข้างหน้าก็ต้องมองกระจกข้างและมองกระจกหลัง
ด้วย
เพราะฉะนั้นก็เหมือนชีวิตมนุษย์แหละครับเรามองไปข้างหน้าต้องถอยกลับมาว่าแล้ว pattern มนุษย์สมัยก่อนเป็นไงบางครั้งเราจะเข้าใจอนาคตอ่ะเราต้องเข้าใจอดีตของมันด้วย
อ่า
แน่